สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการสายบุญพาทัวร์ อี พี ที่สองนะคะ อี พี นี้นะคะ เรายังอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพามาวัดจีนนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะมา แนะนำแล้วก็บอกกล่าววิธีการแก้ปีชงใช่ไหมคะพี่แล้วปีชงเนี่ยของเรามีอะไรบ้างคะ
ใช่ใช่ ปีชงนี่เรามีอยู่สี่นักษัตริย์นะฮะที่แรงสุดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เป็นปีละกา นะฮะรองลงมาก็ปีเถาะปีชวด ที่น้อยที่สุดคือปีมะเมียอันนี้ เราก็มีวิธีการแก้ นะฮะส่วนวัดที่เราอยู่ที่เนี่ย ก็คือสถานปฏิบัติธรรม
ค่ะ
พระโพธิสัตว์กวนอิม
อ๋อสถานปฏิบัติธรรมพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะชงมากชงหนักจริงๆปีละกากี่เปอร์เซ็นต์คะพี่
นะฮะ เขาก็มีวิธีการแก้ชง ปีละกา นะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับ
อืม
นะฮะ
แล้ววิธีการแก้หรือวิธีการจะต้องแบบแก้ปีชงทำยังไงบ้าง
คือเสริมบุญบารมีด้วยการ ทำบุญลงศพ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ปล่อยปลา นะครับแล้วก็ถวายข้าวสารอาหารแห้ง
อ
นะครับแต่ที่สิ่งที่สำคัญตามมาคือคนปีปีระกาเนี่ยส่วนใหญ่จะวู่วามใจร้อนเอาแต่ใจอันเนี้ย
ืม
มันจะทำให้เกิดเรื่องกับตัวเอง หรือบางทีไม่ไม่เกิดเรื่องกับตัวเองก็มีคนเอาเรื่องมาให้
ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามถึงแม้เราจะแก้ชงแก้อะไรก็ตามมันอยู่ที่ตัวเราเสมอ
ค่ะ
นะฮะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าปีนั้นเราต้องเกิดแบบนั้นปีนั้นเราต้องเกิด
ว่า คนปีละกาค่อนข้างที่จะเป็นคนใจร้อนนะคะแล้วก็วู่วามแล้วก็
ใช่ ครับ
จะขาดสติง่ายที่สุด
ทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จช่วงนี้
อ่าช่วงนี้ก็คือทำอะไรก็ติดขัดไปหมดนะคะคือพูดง่ายว่าพยายามตั้งสติให้มากที่สุด
ใช่สักเยอะมาก ใช่
เข้าวัดให้บ่อยที่สุด
ก็ทำบุญเก้าวัดก็ดี
อ่าใช่ทำบุญเก้าวัดยิ่งยิ่งเก้าวัดก็ดีนะคะหรือทำอะไรที่ให้เรารู้สึกใจเย็น
ครับ ใช่ครับ
เนาะ ก็อันนี้คือจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปเอ่อทำปีชงกันแก้ปีชง แต่วันนี้ขออนุญาตไม่ใส่แมสนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ สิ่งแรกเลยก็จะมีแม่ชีนะคะ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถวายข้าวสารอาหารอ่าข้าวสารอาหารอ่าหนูจะมาแก้ปีชงค่ะแม่หนูต้องต้องต้องเตรียม ธูปอะไรบ้างคะ
แม่เตรียมให้
อ๋อแม่เตรียมไว้ให้นะคะ
นะฮะ
ค่ะ ก็มีธูปมี
มีธูป
ใบเงินใบทอง
ใบเงินใบทองค่ะ
แล้วหนูก็เขียนชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
อ๋อ เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะแม่
อืม
จ้า
อ๋อ
แล้วก็ วันตก
ตกเอ่อตก
วันตกฟาก
ตกฟาก
ฟากวันเกิดนะ
แต่ถ้าเราไม่ทราบก็คือเขียนคำว่าดีใช่ไหมคะแม่
ดีทุกอย่าง
ใช่
ต้องดีขอบพระคุณค่ะคุณแม่ค่ะอันนี้ก็พอรับรับจากคุณแม่แล้วเราก็นำเงินใส่ตู้นะคะเพื่อ ร่วมทำบุญเนาะ
ใช่ฮะ
ให้กับทาง สถานปฏิบัติธรรม
สถานปฏิบัติธรรม
นะคะ
เดี๋ยวเราไปที่ตรงหอ
หอ ใช่ค่ะ
เทียนฟ้านะฮะการไหว้เทพไท่สวยเอี้ยะ นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน
อ๋อ
นะครับ
โอเค ในนี้ก็จะมีเทพเจ้าแต่ละพระองค์
อืมคือเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าเทพไท่สวยเอี๊ยะเนี่ยคือ เทพอะไร ก็คือคุ้มครองดวงชะตาเขียนชื่อ
อืม
นะฮะแล้วก็นามสกุลตกฟากอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็ฝากไว้ที่นี่
อ
แล้วเวลาเขา
ืม
ทำพิธีสวดมนต์นะฮะเขาก็จะเอาชื่อเราเนี่ยไปสวดเข้าร่วมด้วย
อ๋อค่ะแต่ว่าเราจะจุดธูปแค่สามดอกใช่ไหมคะ
นะครับ ให้สามดอกครับ
แล้วก็ไหว้ปักนะคะไหว้เทพเจ้านะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่เหลือเราก็จะไปวางตามพศเกิดของเราการทำบุญผ้าขาวการทำบุญในจุดต่างๆนะคะในแต่ละสถานที่แต่ว่าแก้ปีชงที่ที่แบบที่คนจะต้องทำมากสุดก็คือการไหว้เทพเจ้า
ใช่ ครับถูกได้
อ่าใช่นะคะเป็นการบอกกล่าวฝากดวงชะตาของเราไว้ให้ท่านเนี่ยช่วยแก้และปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะคะแน่ก็วันนี้รายการของเราเนี่ยก็พามาทัวร์วัดเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศการทำบุญในจุดต่างๆมาให้นะคะใครสะดวกที่ทำแบบไหนก็ทำ
ใช่ครับ ครับ ครับ
แต่ใจเราอยากให้ท่านไหว้จุดแรกคือที่ตรงนี้
ฮะ
ไหว้เทพเจ้าก่อนเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลเสริมบุญบารมีนะคะเป็นการฝากดวงยังไงก็ทำตามขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเราค่อยไปทำบุญญาณนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรายการด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปทำจุดอื่นต่อเลยค่ะผู้สนับสนุนหลักจากเพจช่วยเหลือศพยากไร้และเพจคนเป็นจิตอาสาที่ได้มีความ
ใช่ ใช่ใช่ ครับ
ประสงค์อยากจะทำบุญสะเดาะเคราะห์ผ้าขาว
อืม
ซึ่งวันนี้เราทำบุญทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถุงนะคะอันนี้คือจุดสุดท้ายแล้วประมาณสองร้อยถุงนะคะเพราะว่าเราได้กระจายก่อนหน้านี้ไปอีกประมาณ
ครับ
เจ็ด หก เจ็ดจุดแล้วนะคะวันนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะมาถวายไหนๆเรามาแก้ปีชงที่นี่แล้วเราก็เลยจะนำนะคะสายบุญทั้งหลายเนี่ยมาถวายให้กับวัดเพื่อจะเป็นการแก้ปีชงโดยตรงให้กับลูกเพจเลยนะคะ
ก็ลูกเพจก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับเราด้วย
ใช่นะคะสิ่งที่ท่านทำมาไม่ต้องห่วงว่าเพจจะไม่ทำนะคะเพจทำให้จริงๆแล้วก็ยังไงวันนี้เบลก็เป็นตัวแทนพี่ซอก็เป็นตัวแทนในการสะพานบุญให้กับทางสำนักนะคะปฏิบัติธรรม
ครับ ครับ
นะคะก็เดี๋ยวเราไปถวายแม่ชีกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ชีหนูเอาผ้าขาวมาถวายค่ะจำนวนประมาณสองร้อยถุง
ค่ะ สาธุนะคะ
ของหนูเป็นเพจช่วยเหลือศพยากไร้และเพจคนเป็นจิตอาสาค่ะที่เป็นสปอนสปอนเซอร์หลักในการทำโครงการดีๆแบบนี้นะคะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะโยม
ครับ เราก็ขอส่งมอบนะคะให้ให้ท่านแม่ชีเป็นตัวแทนของวัดนะคะเป็นตัวแทนของสำนักสงฆ์เนี่ย
ค่ะ
ส่งมอบบุญต่อให้แม่ชีจัดการต่อเลยนะคะ
ค่ะ เทวดาคุ้มครองนะคะคุณโยม
ค่ะ
ค่ ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะ
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะ
ครับ
หลังจากที่เราแก้ปีชงแล้วเราก็จะมาทำบุญสายบุญต่อเหมือนปกติทั่วไปที่เขาเข้าอย่างจุดแรกที่เราจะต้องเข้ามาสักการะที่สถานปฏิบัติธรรมนี้คือ
พระมหาจักรพรรดินะพระพุทธมหาจักรพรรดิ
อื
นะครับอันนี้คือจุดแรก
ม จุดแรกที่เราจะต้องมากราบไหว้ท่านนะคะ
โดยมีบทสวดให้ให้ด้วย
เขาจะมีบทสวดบอกกล่าวให้นะคะส่วนธูปเนี่ยเรารับจากด้านหน้านะคะอันนี้คือจุดแรกขอพรท่าน
ครับ เป็นองค์ประธาน
องค์ประธานของสถานปฏิบัติธรรมนี้นะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะไปจุดที่สอง
อืม
นะฮะ ก็เป็น องค์พระโพธิสัตว์
เจ้าแม่กวนอิม
พระแม่กวนอิม
อ๋อจุดที่ทางสี่ทิศป่ะคะ
ทิศสี่ทาง
ก็จะเป็นจุดที่สองของที่สถานปฏิบัติธรรมเลยแล้วเดี๋ยวก็ต่อไปก็จะเป็นจุดที่สามเราจะไปกันแบบไวๆเลยค่ะเพราะว่าเรามาถึงที่ค่อนข้างเย็นแล้วเดี๋ยวทางวัดเขาก็จะปิดแล้วเนาะ
ไปจุดที่สามกันต่อ
จุดที่สามของที่นี่นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกราบขอขอพรนะคะเอาเอามือรูปเขาท่านนะคะ อันนี้ก็จะมีขั้นตอนในการไหว้นะคะ
ครับ
ในหลายพื้นที่ที่เราไปก็จะมีวิธีการไหว้วิธีการขอพรก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กราบสักการะท่านไม่งั้นเราจะมาไม่ถึงนะคะ
แต่ก็มีหลายคนสับสน
อ่า
ไท่สิงเอี๊ยะกับไท่ไท่สิงเอี๊ยะเนี่ยโชคลาภเงินทองแต่ไท่สวยเอี๊ยะเนี่ยเกี่ยวกับ ผู้ครอบครองดวงชะตาหรือดูแลดวงชะตาของเรา
อืม ก็คือการแก้ปีชงนั่นเองอ่านะคะอันก็
ใช่ แต่แต่ละนักษัตร
ฝากไว้นะคะ เป็นเกร็ดความรู้นะจ๊ะไปเดี๋ยวจุดที่สี่กันเลยค่ะนี่คือจุดที่สี่คือจุดของ
ครับเล็กๆน้อยๆ
เหล่าเทพเจ้า
เหล่าเทพ
เหล่าโอ้แทบจะทุกพระองค์เลยนะพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์เลยนะคะ
พระโพธิสัตว์ พระสังกัจจายนะฮะ
นะคะ
แล้วก็มีองค์คนด้วย
อืมก็คือเป็นจุดศูนย์รวมเลยนะคะ
คือ ของไทยของทั้งจีน
ก็จะ แล้วเราก็ นั่งกราบไหว้นะคะใช้ธูปอยู่ประมาณ สามดอก
ครับ
นะคะไหว้สามดอกนี่คือไหว้ควบคุมเลยนะคะอันนี้คือจุดที่เรามาจุดที่ห้ากันค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ห้านะคะจุดที่ห้าจะไหว้เกี่ยวกับ
เจ้าแม่กวนอิมพันมือพันกร
อ๋อ
นะฮะแล้วก็ก็จะมีบทสรรเสริญ เจ้าแม่กวนอิม
ก็จะมีบทกล่าวบท บทกล่าวบทถวายบท ขอพรนะคะก็
แล้วก็ ที่อยู่หน้านั้นเป็นองค์เง็กเซียนฮ่องเต้
อืมก็เป็นพระมหาจักรพรรดินะคะพระโพธิสัตว์กวนอิม
นะฮะ
นะคะแล้วก็มีเหล่าเทพทั้งหลายก็ใครเข้ามาก็อย่าลืมมาจุดนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเรามาที่สถานปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นของสายจีนเราก็ต้องมาที่นี่นั้นเดี๋ยวเราไปจุดที่หกกันเลยดีกว่าเนาะ
ครับ ไปจุดที่หกต่อเลยครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่หกแล้วนะคะเป็นเทพทันใจ
ใช่ฮะ ทันใจ
นะคะ
นะครับเอ่อถ้าทันใจไหว้นะ
มหามงคล
ก็คือไหว้แล้วก็สวดนะโมสามจบแล้วก็ตามตามนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็ เห็นเห็นเห็นมือใช่ไหม
ปลายนิ้วท่านจะให้อยู่ที่
อ่าปลายนิ้วท่าน ถ้าคนที่
ไม่ค่อยสูง
เออทำนองนั้น
นะ <laughs> คะ
เขาจะไม่ถึงนะฮะแต่ถ้าเราถึงแล้วก็ให้ท่านจี้ตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็อธิษฐานจิต อันนี้คือการไหว้ เป็นเทพปกปักรักษาและบันดาลโชค
อ่า
ให้ทันใจ
นะคะ
นะครับ
ว่าอันนี้คือจุดที่หกนะคะเป็นเทพทันใจที่ดลบันดาลให้เราได้ดังใจสมใจดังปรารถนานะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราไปจุดที่ตอนนี้เราก็มาถึงจุดสุดท้ายของสถานปฏิบัติธรรมแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมาที่นี่เลยค่ะ
จุด จุดที่เจ็ด
จุดที่เจ็ดนะคะ
นะฮะ ก็พระตรีมูรติ
นะคะ
พระตรีมูรตินี่เกี่ยวกับด้านอะไร
ความรัก
ความรัก
นะคะใครที่คิดว่าความรักติดขัดค่ะ แบบว่ามีปัญหาขัดข้องอะไรก็ลองมาขอพรท่านนะคะแล้วก็ยังจะมี
ครับ พระพิฆเนศนะฮะ
นี่เลยค่ะพระพิฆเนศนะคะพ่อปู่ฤาษี
อาเนชีวะกุมารพัฒน์
อืมนะคะแล้วก็จะมี
ชีวะกุมาร
ทั้งแถบนี้เลยนะคะก็จะมีองค์ สมเด็จพ่อรอห้าด้วยนะคะ ค่ะนะคะเราก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะคะวันนี้พาทัวร์
ครับ
จนเรารู้ตั้งแต่แก้ปีชง
ครับ
จนไหว้แต่ละจุดแต่ละจุดแล้วนะคะเรามายังไงก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของสถานที่นะคะ
ครับ
สถานวิปัสสนาอะไรคะพี่
พระมหา จักรพรรดิโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม
อ่านะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้องขอขอบพระคุณเจ้าของไหว้สักการะกันได้นะคะแล้วก็ส่งท้ายนี้ก็เขาต้องขอขอบพระคุณที่อาจารย์ยงด้วยนะคะที่มานำให้เก็บความรู้เรานะคะแล้วก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะคะของสายบุญพาทัวร์แล้วก็คอยติดตามด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยว่าเราจะไปที่ไหนหรืออยากให้เราไปที่ไหนก็แนะนำกันมาได้
เราสองคนต้อง
ลาไปก่อนนะคะงั้นก็ขอสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนนะครับ